สวัสดีครับ รายการประทับใจไทยแลนด์ที่จะพาให้คุณรู้สึกประทับใจเมื่อได้ชมกับความงดงามของประเทศไทยพร้อมทั้งภารกิจที่ทำให้คุณต้องยิ้มประทับใจกันมากขึ้นกลับมาแล้วครับ ผู้ที่จะพาเราไปประทับใจก็ยังคงเป็นหนุ่มป๊อปคนเดิมนั่นเอง เมื่อจะเริ่มรายการก็ต้องจับภารกิจกันก่อนนะครับหนุ่มป๊อป
นี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับริมโขงนี่เองจังหวัดหนองคายนะครับวันนี้จะได้รับภารกิจอะไรนั้น เชิญสวรรค์บัญชาครับ อันไหนนะ ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ดีกว่าเนี่ยอันนี้ดีกว่าโอเคเปิดนะครับ เจ้าหญิงองค์ใหญ่สร้างพระสุของค์หญิงองค์รองสร้างพระเสริมแต่องค์หญิงสุดท้องสร้างพระอะไร
เป้าหมายการเดินทางของหนุ่มป๊อปในวันนี้ก็คือการได้ไปสักการะหลวงพ่อพระใสที่จังหวัดหนองคายนั่นเอง การเดินทางไป wat pho chai ไปไม่ยากเลยครับตั้งอยู่ที่ถนนโพชัยในเขตเทศบาลเมืองห่างจากตัวเมืองหนองคายไปประมาณสองกิโลเมตรตามทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองทางไปอำเภอโพนพิสัย วัดโพชัยเดิมชื่อวัดผีผิววัดนี้ใช้เป็นที่เผาผีหรือเผาศพและมีผีดุ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดโพชัยซึ่งเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใสที่พี่น้องชาวไทยและชาวลาวต่างก็เลื่อมใสสักการะในความศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ท่าน
ในฐานะที่ตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ชอบเดินทางพอสมควรนะครับก็เดินทางบ่อยด้วย ผมก็พอจะทราบข้อมูลนะครับว่าเดิมทีเนี่ยมีพระธิดาสามพระองค์นะครับได้มาสร้างพระพุทธรูปสามพระองค์ไว้โดยมีพระสุขพระเสริมพระใสพระสุขเนี่ยตอนนี้อยู่ที่แม่น้ำโขงครับ พระเสริมอยู่ที่วัดปทุมวนารามกรุงเทพนี่เองแล้วก็พระใสนี่เองซึ่งอยู่ที่นี่ครับ wat pho chai แล้วก็เรากำลังจะไปชมในตอนนี้ครับไปกันเลยครับ
หลวงพ่อพระใสเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่และสำคัญคู่เมืองหนองคายองค์พระเป็นพระพุทธรูปขัดสมาธิราบปางมารวิชัยสมัยเชียงแสนหล่อด้วยทองสีสุก ตามตำนานเล่าว่าพระธิดาทั้งสามพระองค์คือสุข เสริม ใส ได้ขอพรจากพระราชบิดากษัตริย์แห่งล้านช้างโดยให้ช่างหล่อพระพุทธรูปประจำพระองค์และตั้งชื่อตามพระนามของพระธิดาทั้งสามพระองค์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้อัญเชิญพระไสยมาประดิษฐานอยู่ที่ wat pho chai นี้นี่เอง ความสนุกสนานความประทับใจในแผ่นดินไทยของเรานั้นเล่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจบนะครับ หนุ่มป๊อปเองก็ตั้งใจว่าโอกาสหน้าจะต้องมาเยือนจังหวัด nongkhai นี้ให้ได้อีกครั้งอย่างแน่นอนแต่วันนี้เวลาหมดแล้วตอนหน้าเราจะไปไหนและศิลปินคนใดจะเป็นผู้พาเราไปเที่ยวอีกก็ต้องติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ